โอ้ยดึงเร่งเกินเกลียดโอ้ย ระวังครับยายระวังระวังกระทงเชือกหลุดครับระวังระวัง
โอ้ยโอ้ยไอ้เจ้ากระทงโอ้ยโอ้ยกัดยายโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกัดยายโอ้ยเฟิร์สเจ้ากระทงมันกัดยายแล้วลูก
ทงไปฉันพาแกไปเดินเล่น แกไม่ต้องมากัดมือให้เลย เอาอยากเดินเองเหรอเอาไปไปไป เก๋ไป อ๋อยายครับทำอะไรอยู่แล้วครับ
เอาเฟิร์สเหรอเนี่ยยายว่าจะแกะเชือกกับกล้วยอะลูกจะเอาไปตากแห้งหน่อยว่าทำเชือก
ใช่ครับ
ไว้ผูกของอะลูกอ้าวแล้วน้องเฟิร์สจะไปไหนอะลูก
พอดีว่าผมพากระทงมาเดินเล่นนะครับดูมันดื้อมากเลยยายดูมันเฮ้ยกระทงนี่แกอย่าดื้อสิฉันอุตส่าห์พาแกมาเดินเล่นแกจะดึงทำไมเนี่ยแกบ้าหรือเปล่า โอ้ยดึงเร่งเกินเกลียดโอ้ย ระวังครับยายระวังระวังกระทงเชือกหลุดครับระวังระวัง
โอ้ยโอ้ยไอ้เจ้ากระทงโอ้ยโอ้ยกัดยายโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกัดยายโอ้ยเฟิร์สเจ้ากระทงมันกัดยายแล้วลูกช่วยยาย
เฮ้ยยายครับเป็นอะไรไหมครับ
เจ้ากระทงมันกัดยายอะลูกโอ้ยมือหักไปแล้วบ้างเนี่ยเจ็บจังเลย
โอ้ย โอ้ยยาย
โอ้ย
ลุกขึ้นครับ
หมาอะไรดุจริงๆเลยโอ้ย
กระทงนี่
ดึงมือยายด้านนี้สิด้านนั้นยายเจ็บอะลูกโอ้ยโอ้ยแย่จังเลยโอ้ยเฟิร์สดูแลหมายังไงอะลูกดูสิโอ้ยจูงยังไงอะปล่อยให้มากัดยายได้อะลูก
ขึ้นสิครับ กระทงแรงมันเยอะครับ
โอ้ย
โอ้ ดูสิ
อันตรายลูกรู้ไหมอย่างเนี้ยเนี่ยต้องไปหาหมอแล้วยาย แย่จังเลย เจ้ากระทงเอ้ยเจ้ากระทง
เพราะมันจะไม่ได้ครับถ้าเรามีหมาเนี่ยเราควรที่จะดูแลมันให้ดีนะครับอย่าปล่อยให้มันไปกัดคนอื่นนะครับแล้วก็นี่นะครับเป็นแค่เลือดปลอมนะครับ แล้วก็เป็นแค่การแสดงด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง First Channel กันด้วยนะครับบ๊ายบาย